อยู่บ่บัดนี้เนาะ <laughs> ทั้งบ่าวบุญทั้งบ่าวน้อยเชียงรายมอบเงินให้แม่เพิ่นไปผ่าตัดตอนนั้นกะ ทาง ก็ยังบ่ได้เข้าไปอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้เบิ่งเนาะ อ่า ฮึ จะรอดอยู่บ่บัดนี้
ดีๆเด้อ
ดีๆเด้อ เอ้ย
เอ้ยบ่เป็นหยังนะ
บ่เป็นหยังบ่น้องชาย
แม่
อ่า
ดีกว่าค่อยขับ
โอ้งัวควายกำลังเข้าคอกเข้าแรงพี่น้องเลย ตกแรงแล้วเนาะ อ่า โอ้โห ชนงัวได้ ชนงัวได้ชนงัวได้
บ่ยันงัวนี่แหละสนเฮา
ฮึบ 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 รอดบ่ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ
เกินกับบ่ดืดบ่ดืด
เกือบบ่รอด เอาพี่น้องเปิดภาพมาบัดนี้ก็ป้าโทน้องไส้เพิ่นสิไปใช่เด้ผู้ ติดรถจักรเนี่ยโอ้ สิไปใช่น่ะ
ไปเฮือนสวัสดิ์ไปนำบ่
ฮะ
ไปเฮือนสวัสดิ์ไปนำบ่
ไปเฮือนสาวัน โอ้ไปยังน่ะ
ไปเล่น
ไปเล่น จะพาเด้อเสด้อ ไปน้ำโยไปน้ำโยไปเยี่ยมไปยามสวรรค์เพิ่นก้อนพี่น้องเลย เพิ่นอยู่อยู่บ่เนาะ เอาของผักของต้อนก่อนเด้อเสด้อ เนี่ยมาม่านี่แหละพี่น้องเลย ไปผักเพิ่นเนาะ เอามาม่านี่แหละ ไปบ่บ่จอน ไปบ่ โอ้ยสบายดีเด้อเนาะโอ้พี่น้องใส่ผู้บิดปึ้นปึ้นอยู่เพิ่นสิพาไปใช้เด้บาทนี้เนาะ <coughs> ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเด้อ อัดสามได้บ่ อัดสามได้บ่
ได้ได้อยู่ได้อยู่
เจ้าขับได้บ่ ให้ระบาวขับบ่ ฮะ
ไปขับไปแล้ว
เจ้าเจ้าขับได้บ่
โดย
แน่ใจ
ในใจ
เฮ้ย บ่เชื่อใจปานใดนะข่อย บืนท่าได้บ่
ไป
บืนนี่ได้บ่
ไปทางพุ่นนะ
ไปพุ่นแล้วพุ่น
โดย
ขึ้น
ขึ้นไปพุ่น
ได้บ่
ได้เป็นยังสิบ่ได้เลขสอง
คักแน่ได้
ข้างแน่นะ
จะพาข่อยไปถิ่มแขวอะไร <laughs> ข่อยบ่เอาอะไร
ขึ้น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 
เจ้าเบิ่งโตว่าจอนแน่
เป็นยังเป็นยัง
ได้บ่
ได้ได้ได้ ขึ้นรถก่อน
อืม ให้เจ้านั่งข้างหลังไป เจ้านั่งข้างหลังให้ระบ่าวครับอ่าอ่าอ่าเจ้านั่งข้างหลังเด้อเอาเดี๋ยวจับเด้อ
โอเค อ่ะ โดย ไป ไพ่สิครับน่ะ
มา
มันมันมาตายบ่
ว่าจอนครับ จะขึ้นจะขึ้นจะขึ้น
มาตายบ่
เออมาตายแล้วเอาจะจะจะ อ่า
ตาย
มึงน้องไซกันพี่น้องเลย ไหนน้องไซ
ขอยันมันตายพอแหงสวยดีเด้อ
โดยสบายดี
อยากมันตายก็พอ
ไปหาสวรรค์บ่
มันตายแล้ว
ตายบ่ตายบ่เมื่อ ไปพี่น้อง
ไป ขี่ซ้อนสามลูกน้อง ตำรวจจะมาจับเอาบ่
หมวกกันน็อกก็บ่ใช่เนาะ โอ้ขึ้นโอ้ โอ้ไปเรื่อยๆไปขึ้นปุ๊บ
ตามไป
เอ้าไหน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 บ่จอนคือบ่ไป
อะไรนั่งมาจอน
ไปไปไป
ตายบ่อะไร
จักแหละ เจ้าหักชวนเข้าไป
ตาย
เจ้าชวนเข้าไปเด้อทางขึ้นตรงนี้เด้อ นี่นี่นี่ หาสวรรค์กันพี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นอยู่หรือบ่เนาะ บ่ได้เข้าหาเพิ่นแต่โดนแล้วเนาะ
จอเดี๋ยวอันดีๆต่อ
ไป เยี่ยมไปยามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ ทางบ่อบุญอัน ทางบ่อบุญแล้วก็ ทาง ฮึ ฮึรอดอยู่บ่บัดนี้เนาะ <laughs> ทางบ่อบุญทางบ่าวน้อยเชียงรายมอบเงินให้แม่เพิ่นไปผ่าตัดตอนนั้นก็ ทาง ก็ยังบ่ได้เข้าไปอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้เบิ่งเนาะ จะรอดอยู่บ่บัดนี้
ดีเด้อ
ดีๆเด้อ
เฮ้ย
บ่เป็นหยังบ่น้องชาย
แม่
อ่า
ดีกว่าครับ
โอ้งัวควายกำลังเข้าข้อเข้าแรงพี่น้องเลย ตกแรงเลยเนาะ อ่า โอ้โห ชนงัวได้ ชนงัวได้ชนงัวได้
ชนเฮา
ยันงัวชนเฮาบ่อ่า ยันงัวชนเฮาเนาะอยู่อยู่บ่เนาะ โอ้เพื่อนพ่อเฒ่าน้องเอสพี่น้องเลย สาวันอยู่อยู่บ่เนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยสาวันบ่อยู่ซ้ำเนาะ ไปกลับเท่านั้นแล้ว
เฮ้ย
ขึ้นขึ้นน้องชายเมื่อ ไผชานอนอยู่นี่นะ
สาวฮัท
สาวฮัทบ่ อืม โอ้เนาะสาวันบ่อยู่พี่น้องเอ้ย และกลับเมื่อ คือเก่าเนาะ
น้องไส้ขึ้นหรือเปล่าคือเบาเนี่ย
บ่ เฮ้อน้องชาย
บ่
น้อง
ใส่น้องไส้
ขึ้นยังบ่ทันได้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้
ขาลง
น้องชายขึ้นแล้วพี่น้อง
นังใส่ยังบ่ทันได้ขึ้น
เออ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขาลงคือออกเบาอ่อนๆเลย
เนาะ ลงค่อยเด้ คือเบาที่เนาะ บ่อยู่ครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ตำรวจสิบ่จับอ้อ
ตำรวจบ่จับหรอก โอ้ทางลงพี่น้องเลย สั่นติ่งนิ่งอยู่
เอ้ย
เบรกดีอยู่ป่ะอาจารย์ ดีอยู่นะโอเค อืม อืม บอกพ่อเพิ่นช้ำเนาะ เออน้องไซชวนไปหาสาววันพี่น้องเลย อ่าบอกพ่อซ้ำ บ่เป็นหยังเนาะ บ่พ่อซ้ำนี่เด้ โอ้ย มีซ่าน้ำตัวนี้แหล้วพี่น้องเอ้ยที่ว่าเทเฮือนน้องไซเพิ่นนี่กันเนาะอ่า ต้องเอาหินเอาหยัง โอ้บ่อยู่ เนาะ
มั่งเลย
โอ้ปอเฮ็ดหยังกันนะ โอ้
เอ้า
คนผู้เดียวเข็นชองเลย เนาะเก่งอีหลีนี่
อืมอืม
ขับขี่ปลอดภัยแล้วนี่ขนาดไอ้เข็นรถก็ยังใส่หมวกกันน็อก เนาะน้องชาย <laughs> อ่าเฮาขี่รถจักรยังบ่ได้ใส่หมวกกันน็อกเราอยู่นี่เราใส่หมวกกันน็อกนี่เออ <laughs> เออเนาะ ขวานเบิ่งเด้อเราสิขึ้นได้บ่นี่อึบอึบ อึบอึบ อึบ โอ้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  โอ้เรามัน
อุตส่าห์ใส่หมวกกันน็อก
หน่อย <coughs> เพื่อความปลอดภัยพี่น้องเลย แม้แต่อยู่รถเข็นก็ต้องใส่หมวกกันน็อก <laughs>
ตำรวจจับเด้
ยันตำรวจจับ บัดหินบัดแห่บัดลายเนาะทรายบัดหน่อยเดียวพี่น้องเลย อ่า
เราก็พอก็พอต่าง
รถไผใช่
รถไฟ
รถช่างบ่
รถลุง
อ๋อรถลุงเจ้าบ่
รถลุงรถไฟื
อ ม อ๋อ บ่พ่อเพิ่นซับพี่น้องเลย มีแต่เอาไปต้มกินเท่านั้นแล้วเฮาบัด
เลย
ไปบ่พ่อเนาะ
เลย
จะหิวข้าวแล้วบ่ หิวข้าวมีแต่ต้มนะเฮาบัด
ผมบอก
เดี๋ยวจังหน่อยกัน จะอยากเลย
นะเดี๋ยวจะเฮ็ดบ่
อืมจังหน่อยฉันกินก็ได้
เอา
อ่าตักตักน้องชาย
ตอนไหน
อืม อืม อืม
ตอนไหนมันเอาตักช่วยคือหัวหน้าเลย
อืม เออ ใช่ใช่ฮอดหัวหน้าเนาะ โอ้บ่ได้เด้เนาะน้องชาย
ได้ยังเสียได้
ได้อยู่บ่
เลย
อ่า
อันนี้เสน้องไฟช่วยค่ะที่บ้านน้องไฟ
อืม อ่า
แปะบ่
ได้บ่ขึ้นได้บ่
พอแล้วพอแล้ว
เติมอีกน้องชาย
ตาม
อืมเออ
พอแล้วหัวล้างเลย
อืม
เอ้ยตัวเดียว
อืม ฮึบ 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 รอดบ่ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ
เกินกับบริ
เกือบบ่รอด ทรายเด้พอแล้วพอแล้วบ่ทรายนะ
ไปขึ้น
นะ รถมันขึ้นบ่ได้พี่น้องจำเป็นต้องถอกอยู่ลม มันบวม
ได้บุญ
ปล่อยเท ผสมอยู่หันเลยแบบนี้เนาะ
เอาจับไปกิน น้องๆกับที่มันย้อนนี่แหละ
โอ้เพื่อน้ำนองบกนี่ หลายหลายเติบอยู่ดอก พอดีแล้วบดยากไอ้ดูด ตักเพิ่นตักให้นี่ก็บกแล้วเอาปลาขึ้นโดยสบายดีเด้อ สี่ห้าโมงนี่ยังบ่เลิกว่าช่าง
จังว่าทางเบิ่งตามสภาพเลย
ทางเมืองตามสภาพ
เบิดปูนนี่
อืม
เบิ่งหมู่เบิ่งเรา
โอ้เบิดปูนนี่มื้ออื่นก็ยังบ่เบิดได้นี่
ปูนปูนนี่แหละอาจารย์
อ๋อเบิดปูนตัวนี้บ่ อ๋อเบิดปูนตัวผสมเนาะ
ขนาดเพื่อนก็ยังใส่หมวกกันน็อกยันตำรวจ
เอา ดีได้คือเราฮะ
มันบ่ได้ฮ้อน
ดีได้คือเราน่ะแล้วใช้แบบยันนั่นนี่ตกลงมาเพื่อความปลอดภัยเนาะอ่า ดีแล้ว เจ้าขับรถเจ้ายังบ่ใส่หมวกกันน็อกตำรวจจับจะได้ อ่า
น้องบ่าวคือแก
<laughs> จะไปย่านบ่ตำรวจจับเราเฮ็ดเทือนเรายังใส่หมวกกันน็อกนี่ อ่า <laughs> เออ อืม อืม
ถึงเฮาสิเป็นหัวหน้าเฮาก็ต้องซอย
แมน
อ้าวก็บ่ซอยเราซอย
คุมเลยหัวหน้าคุม
ซอยไผก็บ่ซอย
อืม
ซอยเงินเฮาก็บ่แล้ว
แมน แล้วอยู่รักเพิ่นหลายคนอยู่น้องชัยเอ้ย เออ เอออึบ สบายได้นี่เนาะเมียก็มาซอย ผัวผัวพ่อมเมียเพียงอย่างนี้นี่เนาะ ซอยกันทำมาหากิน เออ เนาะน้องชาย
โดย
อืมคักคักคักแม่นี่ อ่า
บอกแล้วบอก
จุดอะไร เออ มันไว้มันที่เตรียมมังไว้แล้ว เอาเอา
เดี๋ยวอันนั้นเลยยก ทักทำมือฉลองกัน
อืม
มามาไปชักเลย จะได้ผมไม่ไง
หัวหน้าได้มีแล้ว
หัวหน้าบ่นี่ อืม
ตักใส่นี่
อืม เต็มหน้ากันเลยเนาะ
ลองเบิ่งหัวหน้าได้
น้องเบิ่งหัวหน้าบ่
นายปะนายฮะ
อืม แบบชวนเอาแต่ทรายทรายใช่บ่ทรายผสมกับปูนบ่
ตะกี้
อืม
เตะกะกีเด้
ขัดเงาบ่นี่นะ บ่ช่าง
โดย
คัดให้มันเงาบ่แบบนี้นะคัดให้มันเกลี้ยงบ่ โอ้
แต่เข้าใจเด้ แม่นตลอดบ่เข้าใจภาษา
บ่เข้าใจบ่
อันป้าไอ้จูไม่ตาอ่อนๆนี่ไม่ตาอ่อนแต่มันสะก้อนนะ
เอ
อืม
เพิ่นแบบว่าบ่เข้าใจปานใดภาษาลาวนะ
โอ้
บ่ได้
โดยโดย
อันนี้แหละเขาบอกเฮียนแต่น้อย ใหญ่มาแล้วปึ๊ก
เห็นอยู่
เฮียนอยู่เนาะแต่ว่าเฮียนเฮียนบ่สูงเนาะ
ปกเกียบเมื่อย
บ่เกียบ
ปอเกียม
ฮูอยู่สื่อตัวเอง
โดย
บ่เกียบบ่เกียบจุดก่อนเด้ บ่ฮู้แบบว่าฮูอยู่สื่อตัวเอง
โดย
ทำ
กว่าแล้วปหนึ่งเดี๋ยวนี้
อืม
มวย
อืม
เจ๊น้อยเอ้ย
มวยมวยเรียนแต่บนกี่จะไม่ปึ๊ก
แต่มันลืม
อื
มันหึงเลยเด้
ม โดย อืม
ต่อตะดักเธอจอดอายไหนเรียนไหนตัก
ใช่เฮียนปสี่ยังบ่เห็นเป็นหยัง
เจ้าได้แล้วบ่ชื่อเจ้านะ บ่
ยังสิบ่ได้
ฮะ
ได้
เขียนได้ชื่อเจ้า
ยาวนะ
เขียนมึงด้วย
บ่
ฮะ
นางตันยก
นางตันยงลองเขียนมึงด้วยฮะ อ่า
กระดาษทนายไผ
นางตันยงเขียนได้ไหน
เออเป็นกระดาน
เออ เด่นนี่แหละ
ก็เข้าใจอยู่
นี่พี่รีไว้มาให้นี่ปานรีไว้บรรเช้าพี่นี่ปานมัน
เออ
ตันยง
มันชอบจัง เดี๋ยวมึงอัน
รีฮะ
เออเด่นคิดเด่นปูนละบัดนี้ระวังมันกัดมือจะเด้อ
นาง
อืม
นางตันยง
อืม นางตันยงกัดมือได้น้องชัยไอ้ปูน
ตัดมือบ่
อ่า
ล้างก่อนจ้ะ
ล้างก่อน
มานะ
อืม
เอามึงต้องกันแม่
เนาะสเนาะพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย อะไรตรงนี้ไป
ฮะ
ตรงนี้ตรงนี้
เอาโอเคสเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบ่ไล่กะ น้องไซเพิ่นว่าสิพาไปหา สาวันเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปใช้เพิ่นเว้ากินนี่นะ
ปันดก
ไปบ้านดงเนาะเพิ่นไปบ้านดงพี่น้องเอ้ยไปเวียกเนาะ อ่า ไปกับบ่พ่อเพิ่นซับพี่น้องเอ้ย อ่า ได้ยินเห็นแต่ทางอัน บ่น้อยเพิ่นไปเข้าไปถ่ายแต่โดนแล้วไปมอบเงินแหละพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เข้าไป หาทางสาวันเพิ่นเลยเนาะว่าแม่เพิ่นเป็นจังใดแน่แล้วเนาะ
ดีแล้วแม่เพิ่น
ดีแล้วบ่ โอ้เพิ่นเพิ่นไปมาแล้วบ่
น้องบ่เห็นบ่แม่เพิ่นเมื่อกี้นี่
แม่นนะ
ไปลิน
แม่นแม่นบ่อันย่างพวกมันนะ
แม่
โอ้บ่จื้อพี่น้องเอ้ยทั้งบ่ไรก็บ่จื้อเพิ่นพี่น้อง
แซ่บตา
บ่บ่จื้อทั้ง แม่สาวันเนาะ อ่าอ่ะโอเคสนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบ่ไลก็จะได้ขอจบคลิปลงไปเพียงสำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อรอติดตามในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าน้องไซเพิ่นสิ พาเฮ็ดหยังมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นสวนเฮ็ดคอนกุ้มกุ้มอยู่พู้นพี่น้องเอ้ยอ่าสิปลูกผักบ่หรือจังใดเนาะอ้อมไว้แต่วานนี่เนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปละพี่น้อง สำบายดี